ก็สวัสดี ผู้ชมช่องไลฟ์สายหวยทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะผมจะมา คัดชุดเน้น สองตัวล่างงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้ทุกท่านนะครับ ก็เรามาดูชุดเน้นกันนะครับงวดนี้ผมเน้นไปที่ชุด ซี อี นะครับผมแล้วก็ชุด ซี เอฟ เน้นเป็นหลักนะครับ ชุดรองก็เป็นชุด ดี อี แล้วก็ ดี เอฟ นะครับ สี่ชุดนี้นะครับ ก็จะมาเน้นชุดที่ มีโอกาสนะครับมา ใน รางวัลเลขท้ายสองตัวรัฐบาลนะครับผม ก็จะมีชุดไหนบ้างก็มาดูกันนะครับ สำหรับงวด วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขดับล่างของเราครับชุด คำนวณของเราคำนวณออกมาได้คือเลข เก้านะครับผมเลขเก้าดับนะครับผม อันนี้คือดับล่างนะครับเลขเก้านะครับ ก็ จะมีตีอยู่ในชุดนี้ของเราด้วยนะครับผมเลขเก้าเราก็จะมาดูชุดนี้นะครับ ว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับผม วันนี้ครับผมเน้นที่ชุด ซี อี ก็คือเลขชุด สองห้านะครับชุดแรก ชุดต่อไปคือสองหก ชุดต่อไปคือแปดห้านะครับผมแล้วก็ชุดแปดหกนะครับในชุด ซี อี นะครับเราได้เลขสี่ชุดนะครับ ชุดต่อไปชุด ซี เอฟ นะครับผมเน้นไปที่ สองศูนย์นะครับ สองหนึ่ง สองเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่งแล้วก็ แปดเจ็ดนะครับ ก็มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบชุดนะครับผมทั้งหมดสิบชุดนะครับสองตัวล่าง ที่ผมคัดให้นะครับ ก็ขออนุญาตเขียนแยกออกมานะเพื่อให้ดูง่ายนะครับ ชุดสรุป สองตัวล่างนะครับ สองห้า สองหก แปดห้า แปดหก แล้วก็ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองเจ็ด แล้วก็ชุด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แล้วก็ แปดเจ็ดนะครับ ก็สิบชุดนะครับสิบชุดเน้นแล้วก็ มาดูกันนะครับว่า จะมี เข้าไหมนะครับในเลขท้ายสองตัวรัฐบาล สองตัวล่างนะครับ ก็ถ้ามีเลขตรงใจท่านนะครับก็สามารถนำเลขนี้ไป ซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับผม เลขในชุดนี้นะครับมีโอกาส มานะครับผม ผมให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ มีโอกาสมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับก็คือ ถ้าเลขไม่เบิ้ลนะครับผมเลขไม่เบิ้ลหรือว่า เลขในชุดที่ผมวิเคราะห์มานี้นะครับผมก็มีโอกาสมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยนะครับ ก็ ถ้าชื่นชอบยังไงก็ อย่าลืม คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์บอก ว่าเลขเด่นที่ท่านชอบนะครับที่ผมคัดให้มีตรงใจท่านบ้างหรือเปล่าครับผม ก็ คลิปนี้ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับถูกรางวัลทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ